ว่าที่เจ้าสาวคนล่าสุด กรี๊ดนางเอกคนสวยประกาศข่าวดี โดนแฟนหนุ่มจองตัวแล้วจ้า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ คาวาชิมะ อุมิกะ ในวัย สามสิบ ปี นักแสดงและนักร้องดังชาวญี่ปุ่น ได้ประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยเธอค่ะได้เผยว่าเธอกำลังมีข่าวดีจะแต่งงานกันกับนากามูระคาซึมิ วัย สามสิบ ปี นักว่ายน้ำชาวญี่ปุ่นที่เธอรักและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาหลายปีแล้วนั่นเอง โดยโพสต์ดังกล่าวเธอได้เผยค่ะว่ามีข่าวส่วนตัวที่อยากจะแจ้งให้ทุกท่านทราบค่ะ คาวาชิมะ อุมิกะขอสัญญาว่าฉันได้จดทะเบียนสมรสกับคุณนากามูระ คาซึมิแล้วค่ะ ถูกดึงดูดไปที่ความใจดีของเขาและความมุ่งมั่นที่เขามีในการเดินไปข้างหน้าอย่างแข็งแกร่ง ฉันรู้สึกชื่นชมเขามากค่ะ ตัวฉันยังคงเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์ และยังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงอีกมาก แต่ฉันตั้งใจว่าจะร่วมมือและสนับสนุนกันและกันในชีวิตคู่ ขณะเดียวกันก็พยายามพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกับเขา ในขณะที่ปี สองพันยี่สิบสี่ กำลังจะสิ้นสุดลง ฉันรู้สึกดีใจที่สามารถบอกข่าวในช่วงเวลาแบบนี้ที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของฉัน ขอขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนและช่วยเหลือฉันเสมอ และขอบคุณสำหรับการสนับสนุนจากแฟนๆทุกคนในทุกๆปีค่ะ หวังว่าในปี สองพันยี่สิบห้า จะได้รับความรักและการสนับสนุนจากทุกท่านเช่นเดิมนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพและมีความสุขในช่วงปลายปีนี้ ขอให้คริสต์มาสและปีใหม่ของทุกคนเต็มไปด้วยความสุขค่ะ